คุยกับคุณดารุณีค่ะ คุณดารุณีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นปัญหากับเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ
เอายังไงครับเล่าเลย
อ่า
บ้านติดกันเลยค่ะเดือดร้อนมาตั้งแต่
ครับ เขาทำอะไร
เดือนพฤศจิกา
เขาทำอะไรให้เดือดร้อนรำคาญครับ
โอเค คือเขาชอบทำเมนูแปลกๆอะค่ะ คือเมื่อก่อน
ทำอะไรทำอะไรมี
บ้านหลังนี้ก็มีเจ้าอื่นเช่าอยู่เป็นปีก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวพอเจ้านี้ย้ายมาอยู่เดือนพฤศจิกาเริ่มต้นก็ทำเมนูพิสดารอะไรเขาไม่รู้
อืม ป้าดารุณี
ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่ม
ป้าดารุณีแป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็นๆใจเย็น
ค่ะ ค่ะ
คือผมถามว่าเขาทำให้เดือดร้อนยังไงครับเอาเข้าเรื่องเลยครับ
เดือดร้อนคือดิฉันปวดหัวค่ะกลิ่นฉุนมากแล้วโทรไปบอกเจ้าของบ้านที่ให้เช่าเขาก็บอกถามว่าป้าดิฉันอายุ81แล้วเขาเรียกป้า
อืมอืม
ป้าปิดประตูหน้าต่างหรือเปล่าดิฉันบอกว่าปิดหมดแล้วกลิ่นมันยังเข้ามา
ป้าครับป้าดารุณีป้าตอบตามที่ผมถามก่อนครับป้าเขาทำกิจการอะไรครับข้างบ้านนะเขาทำอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ ไม่มีกิจการอะไรค่ะคือบ้านพักอาศัยบ้านเช่าแถวนี้เขาซื้อไว้ให้คนเช่า
ก็พักอาศัยแล้วมันมีกลิ่นมาจากการทำอะไรอะป้า
ค่ะ ไม่รู้ทำเมนูอะไรเขาไม่รู้ค่ะเขาเป็นชาวจีนทั้งสองคนกลิ่นมันฉุนมากอ่ะ
อืม
แม้กลิ่นมันแบบขนาดดิฉันก็เป็นคนจีนนะคะ ไม่เคยเจอกลิ่นแบบนี้
อืมแต่ไม่รู้ทำอะไรแต่มันฉุนฉุนแล้วฉุนอยู่คนเดียวในบ้านหรือว่าคนอื่นก็เดือดร้อนด้วยหรือยังไง
ฉุน มีแม่ลูกสองคนบางทีลูกสาวก็ไปสอนหนังสือยังไม่กลับ ดิฉันจะอยู่บ้านคนเดียว แล้วพอได้กลิ่นก็รีบ
อ่าเอาเอาเอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้ครับ อยู่บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้อยู่ตรงตำบลสุรศักดิ์
เป็นอบตหรือเทศบาลครับ
เป็นเทศบาลค่ะ
เทศบาลสุรศักดิ์เหรอครับ
ค่ะ
อ่าเอางี้ครับ ฟังดูเรื่องไม่ได้ใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องของคุณยายนะอายุเยอะแล้วก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านเดี๋ยวอันนี้ก็พรบ
ค่ะ
เกี่ยวกับสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยวให้เทศบาลเข้าไปดู
คือคุณถนอมคะ คุณถนอมคะดิฉันขอเรียนคุณถนอมก่อนนะคะ
ครับครับ
เคยบอกเจ้าของบ้านแล้วก็บอกผู้อาศัยด้วยค่ะไปขอก็ดีๆบอกว่า
อันนี้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้เราไปยุ่งไม่ได้พี่
อืม
ขอความกรุณาลดกลิ่นฉุนของคุณลงหน่อยเขาก็
เออนี่แหละจะบอกเทศบาลให้เข้าไปดูให้ครับป้าครับเดี๋ยวประสานทางทีมงานประสาน
พูดแบบไม่พอใจ เขาจะมาเหรอคะทุ่มนึงอ่ะ เขาจะทำอาหารทุ่มนึงนะคะ แล้วลูกสาวก็ถ่ายไว้อยู่ที่เขาทำแต่ไม่ได้กลิ่นค่ะ
อ้าว อืม
กลิ่นมันแรงมากไม่รู้
อันนี้เป็นภาพประกอบเฉยๆนะไม่ใช่ว่าเขาทำมาที่อยู่ในจอนะ
ค่ะ
เอาละครับคุณยายครับคุณยายอายุเท่าไหร่เนี่ย81เนาะ
ค่ะ 81ค่ะ
81ทีมงานบันทึกข้อมูลให้ครบถ้วนคุณยายอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับถนนอะไรนะครับได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากเพื่อนบ้านข้างเคียงประกอบอาหาร นะครับได้รับผลกระทบนะครับไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้ขึ้นกับเทศบาลเทศบาลตำบลหรือเทศบาลเมืองสุรศักดิ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ เทศบาลตำบลค่ะ
เทศบาลตำบลโอเคเดี๋ยวเราประสานให้นะคุณยายนะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ